เมื่อวานพวกเราออกไปเดทกันที่Guitar Center นะคะ พอดีว่าแก่งเห็นคลิปเก่าของตัวเองที่เล่นอูคูเลเล่แล้วก็คิดถึงเสียดายที่ไม่ได้เอามาจากไทยด้วย ถ้าจะให้แม่ส่งมาให้ก็คิดว่าราคาน่าจะแรงเลยจะตัดสินใจซื้อใหม่ที่นี่ไปเลยค่ะ สามีบอกว่าถ้าเทียบกับที่นิวยอร์กเครื่องดนตรีในร้านนี้มีไม่ค่อยเยอะ แต่แก่งว่ามันเยอะแล้วก็ครบครันมากๆเลยค่ะ ได้ลองจับเล่นไปหลายอย่างสนุกดี ก่อนกลับก็มีแวะซื้อชาไข่มุกด้วยนิดหน่อย อยากบอกว่าเวลาสั่งชาที่นี่ต้องขอหวานน้อย 25%แทบตลอด เพราะเครื่องดื่มของหวานที่อเมริกามันหวานตัดขามาก ถึงบ้านปุ๊บก็ตรงเข้าครัวทำมื้อเย็นปั๊บเลยค่ะ พอดีมีเส้นพาสต้ากับกุ้งเหลือจากวันก่อนโน้น เลยจะเอามาทำสปาเกตตี้ผัดขี้เมากุ้งกิน ถ้าหากว่าใครอยากได้วิธีทำแบบละเอียดเนี่ยแกงเคยทำคลิปเมนูนี้ตอนอยู่ไทยไปแล้วนะคะ ไปหากันดูได้นะ อ่ะ รู้เลยว่าทุกคนกำลังรอฟังว่าวันนี้แก่งจะแชร์เรื่องอะไรใช่ไหมคะ งั้นเข้าเรื่องเลยละกัน คือเมื่อวันก่อนเนี่ยแก่งจัดเอกสารส่วนตัวแล้วเห็นใบเปลี่ยนชื่อสกุล เลยนึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้ค่ะ ก็หลังจากจดทะเบียนสมรสแก่งมีความตั้งใจอยากจะเปลี่ยนนามสกุลมาใช้ของสามีเนาะ แต่ด้วยความอยากเก็บนามสกุลของพ่อไว้เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าจะเอานามสกุลเดิมเนี่ยมาใช้เป็นชื่อรองหรือว่าชื่อกลางแทน ปีที่ผ่านมาก่อนมาอเมริกาก็เดินทางกลับภูมิลำเนาไปทำเรื่องนะคะ หลังจากแจ้งพี่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยเขาก็ตอบแกงกลับมาว่าทำไม่ได้ เหตุผลก็เพราะว่าน้องเป็นคนไทยไม่ใช่ชาวต่างชาติ ตอนนั้นแก่งก็ค่อนข้างสับสนค่ะ เพราะว่าก่อนมาก็research แล้วว่าทำได้ ก็เลยถามย้ำพี่เขาไปอีกครั้งว่าไม่ได้จริงๆหรอคะ พี่เจ้าหน้าที่เขาก็คือดูหงุดหงิดมากนะคะ แล้วก็ตอบกลับมาว่า ถ้าหากว่าอยากได้เนี่ยก็ไปขอปลัดเองแล้วกัน แล้วเขาก็ส่งใบเอกสารใบนึงให้แก่งค่ะแบบกระแทกลงเลยนะ แก่งก็เอาเอกสารใบนั้นเดินไปหาคุณปลัดในห้องแบบงงๆค่ะ ซึ่งคุณปลัดเป็นผู้หญิงนะคะเขาน่ารักมาก พูดจายิ้มแย้ม มีสอบถามข้อมูลส่วนตัวนิดหน่อย แล้วก็เซ็นเอกสารให้ แล้วก็บอกให้แก่งเอาเอกสารนั้นไปยื่นที่เดิมค่ะ แก่งก็กลับไปแล้วก็ยื่นพี่เจ้าหน้าที่คนเดิมนะคะ เขาถึงทำให้ค่ะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับแก่งอีกเลยนะ ทุกวันนี้ก็ยังสงสัยอยู่ว่าวันนั้นแก่งทำอะไรผิดไปหรือเปล่า หรือการเอานามสกุลเดิมมาตั้งเป็นชื่อรองหรือชื่อกลางเนี่ยมันทำให้งานเขายากแล้วก็ซับซ้อนขึ้นไหมเขาถึงดูหงุดหงิด ใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อสกุลแบบนี้ก็มาแชร์กันได้นะคะ
ผัดขี้เมา
Yeah, that accent is correct.
My favorite.
Good ไหม
Mm. Mm. I wish you made more.
I have more over there.
Yes.
What? <laughs> What? Really? You like it?
Yeah, I told you this is my favorite. I told you it's mine. Mm.
Bye. <laughs>